ทางนี้มันบ่แดงไงเนี่ยสองอันเนี่ยมันเสีย
โอ้โอ้อ่าอ่า
ปกติเขาจะเปิดทางนี้
สาสาเหตุจากไฟจราจร
เออ
เออ
สวัสดีค่ะ
ปกติเขาไปเขาจะไปทางนี้เนาะไฟเขียวไฟแดง
เกิดอุบัติเหตุค่ะเป็นลานพี่พี่รถสิบล้อเลี้ยวแล้วเจ้ายานั่นนะเจ้าเข้ามา
ใช่ไหมไม่เราเราอยู่นี่เรารู้ไงว่าตรงนี้นะมันเสียตรงนี้นะโอ้ยมันเสียได้หลายมื้อแล้ว
เออ เอาเอาเอา
ลีกลีกลีกอันนี้ก็พลึกบ่นี่บ่
อันนี้แหละว่า ไฟตัวนี้พอดีตัวนี้พอดีเลยนะ
เป็นลานของแม่เพียวเองนะคะ
ก็ให้เขาเจ้าซ่อมรถ
ค่อยบ่ฮู้ว่าอันพรบเขา
บ่เป็นหยังหลายกับให้เขาเจ้าซ่อมรถให้
เออ
เออรอดค่ะเลย
เอาเฮาปะ
จังใดจังใดเขาก็ผิดอยู่แล้วเขาก็
พี่ พี่
สอง
เจ้าเว้าน้ำคนหันให้ซ่อมรถซ่อมหยังให้นางเลยนะ
ต้องผ่าน ใครแล้วคนบ่เป็นหยังมึงดูตักสามคนสี่คนรถ้คันบักไงกูยังว่าเอ้าคนคือมายืนอยู่พี่
โอ
โอ้เดียมก็เป็นหยังเจ็บอยู่นี่เนาะ
รู้เร่งที่เบะเด้อ
เออ
เออ
อย่าไม่ตกใจนะ
บ่ ค่อยก็ว่าแม่นจะคาดแล้วบ่นี่
โอ้ชอบชอบ
<laughs> โอ
ให้แต่ผัวบ่ขี่มานำเนาะ
้
เออแต่ใบพรบมันขาดเขา
เออ
เสีย
เดี๋ยวเอาตาทรโบ นี่นะคะ
แล้วเราไม่มีพรบไม่มีใบขับขี่ด้วยนะ
เออมันยากตัวนี้แหละ
มีใบขับขี่ไหม
บ่มี มันขาดหมดแล้ว
แต่ทางเราน่ะมันเขียวใช่ไหม
ไปจิ
ไอ้มองหาโอ้คนเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
เอาบ่เป็นบ่เป็นเอาเพิ่นเพิ่นซ่อมรถให้เด้อเพิ่น
ค่ะ
เดี๋ยวประกัน
จะ
เออ
ของเขามันเป็นเป็นพอประกัน
รถประกัน
ค่ะ
ชั้นหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวพี่เขาเวียงออกแล้วนะให้พ้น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 เวียง
เออเพิ่นเพิ่น
หนูก็เหวี่ยงเหมือนกันนะเมื่อกี้
นี้พ้น เออ
ไม่
ยังมาจนตัวเนาะ
เราเราตกใจว่ารถคันบางใหญ่นี่คนมายืนอยู่นี่ดีรอด
เออถึงว่าเลยเต้
เออ
นะ
ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บหัวเข่านิด
มาจาก
ครับ
นึงแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่อยากไปถึงสถานี
อีอีนางเก็บอายุใส่ในเกิบนี่
ไม่ตกลงกันอยู่นี่เดี๋ยวไม่ต้อง
ครับครับไม่เป็นไรหรอก
อืม
เขาไม่
มีจี้หยังจี้คอ
เออ
กันกัน
บุญคม
เออ
ลูกหลานเอ้ยหัวหัวคุย
เกิดบงเดียวคอยเกิดปีนั่นเลยนี่นี่
บอก
เฮ้ยก็มาที่กันที่ไหนเด้
ร้อยเอ็ดนี่
ดีแล้วคนไม่เป็น
ผู้กำกับเป็น
มีศาลา ฮะ
ผู้กำกับเป็น
เออไปกลับเหตุยังไง
เพราะว่าเราเข้าใจแล้วเรื่องไฟ
พอว่ารถคันนี้น่ะรู้สึกหนูเพิ่งไถ่ลงคลิปตะกี้นี่
เอาก็ ไล่กันมากับเฮาหั่นเลย
เออสวนกันอยู่นั่น
บ่ถ้า
ข้างหลังข้างหลังเบิ่งข้างหลัง
ถ้าทางไฟบอกกันตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาก็ฮู้ว่าทางเป็นทาง
ไม่ไม่ไม่
มัน
ไม่ทางนี้
โทนะ
คือเราเห็นแล้วไฟฝั่งโน้นมันออก
เขาบอกเขาเขียวไง
บาทนี่
แต่ไฟฝั่งนี้มันไม่มี
ถ้าเขาจะเสียให้เสียพร้อมกันรถเพราะเขาจะระวังกันอยู่แล้ว
อันนี้พันทางนี้เป็นเขียวทางนั้นเป็นคนนี้
อันนี้ทั้งไทยนี่
คือตอนผมเข้าไปผมก็เสี่ยงคือกัน
มันเสียวนะเมื่อเช้า
เอ๊ะรถอย่างขึ้นเล่นเร็วแท้ทางนี้ก็ขึ้นเล่นขึ้น
เออคือคือ
แต่ไฟของเขามันมันไม่ไปแล้วไง
มันเขียวเออ
แต่รถมันมันมาบ้านนี่เอ้า ไฟมาแงะเบนทางนี้โอ้ยไฟมันเสีย
ยังว่าเวลาสิออกหันตรงระวัง
เออ
ก็
แต่ท่าน
ถึงเฮาสีเขียวเฮาก็ต้องระวังเพราะว่ามัน
แมน
คันเสียน่ะจะเสียนำการเมิดอันนี้เพิ่น
เข้ากลางบ้านเนาะ ยอกถนนใหญ่
เสียข้างเดียว
บ่ปกติมันก็บ่เป็นหยังดอก
บ่แล้วมันไฟมีอยู่เขาเห็น
ไม่ถึงถึงข่าวเรา
เบิ่ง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 ซะก่อนเด้อก่อนจะข้ามจะ
ไฟบอกว่าเพิ่น เขาจะไปว่าแบบเวลาเพิ่นนั้นก็นี้เขา
ปกติเราก็ระวัง
ไม่ไงก็คิดว่าเขาจะจอดไง
บอกว่าหาเปลี่ยนไฟนั้นมันขึ้น
เขาบชะลอนางถ้ารถใหญ่นะเพราะ
เขาไม่จอดไงเขาทางตรงเขา
รถใหญ่
ว่า
คิดว่าเขาทางตรงเขาก็ไม่จอด
มันทางตรงเขามันบ่เห็นไฟไฟบ่กระดีดเขาไปได้
เออ ของเขานักเด้
ยังดีได้เราบ่ไปเลยหัน
เอาอย่า อย่า
เออ
คันแม่นเราไปเลยก็ได้เด้น่ะ
อย่าคำนึงถึงถือกับพิษ
แมน
คือว่าสิเจ็บกับปวด
ยังดีนะที่เขายังจอดนะ
แมนแมน
ถ้าเป็นบางคนเขาจะขี่ไปเลยไหน
และ และเราก็จิตใจดีพร้อมเราบ่อนั้นเราบ่บ่อนั้นนะ
อ๋อขับรถใหญ่พวกนี้ส่วนมากเขาบุญนี้ง่ายๆเนาะเขาบ่
อืม
ใช่
ได้เท่ฮะ
บริษัทใส่ของนครในเวตัวนี้นะ
ฮะบ่แล้วบริษัทเขามาส่งพวกแก๊สพวกหยังข้ามลาวพุ่น
โอ้เราข้ามเล่าวเนี่ยเนาะ
คันแม่นคันแม่นรถผลไม้หันเฮาละย้านตัวบ่เหลือ
เซต
แม่น
รถผลไม้มันบ่ได้หัก
ห้อยแข้งเหรอ
เพราะรถผลไม้
รถใด
ห้อยแข้งหน้าร้านทอง
มันเป็นรถส่วนตัวมันเป็นมันโมแมนว่ารถของบริษัทนี่ของเขาเป็นบริษัทไง
วังหนึ่งอยู่ละ
ใช่
อืม
รถผลไม้นะมันบ่ได้หักหลบเลยนะมันปะทะเลยนะ
แมน โอ้มังนาวเก่งหัดพูดเลยเนาะไกลอยู่ได้เนาะโซนเนี่ยเนาะ
บัดตำรวจมาถามตัวก็บอกว่าขอคุยกับเราอยู่นี่บ่ไปโรงพักวันนี้
เออเออ เออเออ
พอแล้ว
อยู่น้ำมันกันนะพี่เอ้ย มายืนอยู่ข้างใน
พักแล้วมันคุยยาว
แมน เจ้ามายืนตรงฟุตบาทเดี๋ยวพี่ยืนมามันเสียวรถมันบ่หูนะฮันเลย
ถ้ากันเอายืนระบิดเลยสิ
มาระเบิดเลยล้อหน้าเป็นเลขแปดเลยล่ะบ่ะพี่
โอ้ยแล้วเลยแหละ
แล้วเลยเออ
อยากได้ของแม่
อ๋อหนูแล้วเป็นข้ามไฟแดง อ๋อหนูสลัดอีกฮั่นอย่ามาอย่ามาได้แล่นมาจากรถมอไซค์ โอ้มันแล่นเขามอไซค์พี่ <laughs> หนูเฮ็ดหังแต่เมื่อคืน ฮั่นแล่นเขามอไซค์เลย เกิดอุบัติเหตุค่ะเกิดอุบัติเหตุเป็นบ่แม่นภัยค่ะลูกหลานเจ้าของค่ะ ดีเอ็มไปเจอกับนักเรียนที่ว่าปันวันจันทร์เนาะนางเนาะเลยเซงเรียนแล้วเจอระเบอ เจอระเบอ อืม นะคะเป็นรถโน่นค่ะรถ <coughs> เป็นเออส่ง พวกก๊าซ เออไปฝั่งลาวหรือเปล่าแม่เพียวกับบ่รู้ค่ะเนี่ย เออน่าจะไปทางนครพนมค่ะ
ปวดขา
ใส่ตรง เจ็บเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหนลูก
หนูหนูลงแบบไหนตะกี้นี่บอกยายดูหนูลงแบบไหนหนูหัวเข่าลงแล้วหนูตกรถหนูตกตรงไหนไปเลยไปต้นไปหมอก่อนเลยเหรอแล้วพอมันถูกติเจเย
รวมนนทุกนะ
เออติดรถจี
เออ
รถอะไรเออช่วงไหนเด้อรถ
เออ
เออช่วงไหนเด้อช่วงโต
นะ
ลอยเบรกเจ
เออ
โอ้เราเรียกประตูเนาะ
จ๋า ขาสั่นเลย
โอ
ต้กใจอ่ะเนี่ย
เป็นแผลไม่ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นหรอกลูก
ไม่
ทำอย่างงี้
เออ
ผมติดต่อประกันอยู่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
โอ้รถไหนก็เร็วๆรถไหนก็เด้ ตัวไหนก็เด้รถไหน คนขับเขาก็ใจดีนะคะคนที่เป็นเอคู่กรณีนะคะเขาก็ใจดี เอไม่น่าเชื่อว่ารอดได้ค่ะ เอ น้องนะกับ หลานสามคน รอดเฉยเลยตรงใส่กับตัวสี่แยกเลยนะคะสี่แยก สี่แยกกันหน้าอำเภอกุสุมาลย์เราเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ นะคะเขาก็เขาขึ้นไป บลพุดมุดเหนือไปเฮละไปไปเจาะบาทเลยเด้อ
ไปก็ไปเปิดตลาด
เออไปเจาะบาทจะเลยโลนไปเยื่องเยื่องไปอ้าวไป อีก
แม่
ก๊อบไหนไปจักก็ดี
เออเขาฝากก็ช่างเขาเหอะลูก
เออไปสมัครไปเด้อ
ลุงโตฝากซื้อแปรงสีฟันไม่ใช่เหรอ
เออช่าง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 เดี๋ยวเคลียร์เรื่องก่อน เอาขนมเอาขนมให้หลานไป มันไม่ต้องให้เขาข้ามเขานั่นไม่ต้องให้เขาข้ามจะยึดมาบงรถ ขนมกับนมนะคนละกล่องสามกล่อง
พ่อรู้พ่อได้
ฮะทอบนดัดเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันดังเดี๋ยวอันเดี๋ยวไป
โอ้ยรถจนบีเลย
เออรอน่าจะเป็นเลขแปด
โชคดีแล้วเว้ยที่ปากไปจุด
เพราะว่าคอยขี่มารถปัจจุบันแบบคนขึ้นนั่งทะเลยืนทะเลอยู่นี่เอ้าว่าดวงดีขนาด
มันมันแดงกับพี่เบิร์ดเขียวอ่ะมันเขียวบอก
ค่ะไฟเขียว
เออพอดีเพิ่นเพิ่นรถใหญ่มาแห้งละมาเลย
ค่ะ
มีจังบ่ได้เป็นอย่าง
อืมปูนปูดปูดจี
โจ้อะไรก็บ่คัก
ปูนจีเดจีเด จีจีไล่เฮตั้งแต่กระเพาะเจ้ารถคันไหนเด้ออะไรก็เอาเบื่อเรื่องไว้นะ
โอ้ย
สร้างนี่
มันธรรมดา
บริเวณน้อยรถ
เออจะว่ารถเลี้ยวจะว่ารถเลี้ยว เจ้าของรถที่เรา เจ้าของรถเออ
ติ้วมาเลย
นี่
มันไม่เสียสองฝั่งมันเสียฝั่งเดียว
เออ
แต่เมื่อวานมันเสียหมดเลย เมื่อวานกับวันก่อนเสียหมดเลย
เกือบแม่นบอตะกี้เนี่ยเจ้านายเขาใส่กับรถตำรวจท่านดิเนาะ <laughs> สาเหตุเกิดจาก
ฮัลโหลเด้อ
ไฟแดงเสีย
ไฟแดงทางไปนครน่ะเสีย
เสีย ไฟแดงฝั่งนครพนมเสียนะคะไม่มีเลยไม่ขึ้นเลย
อะ โทรศัพท์เขาไปใส่
ทางนี้นะปกติค่ะไฟเขียวไฟแดงทางนี้ปกตินะคะ
ไปไปไทยเลนรถ
ทางนี้ปกติ ยังเคลียร์กันอยู่นะคะ
จะโทษไฟจราจรแล้วมันบ่แดงอ่ะมันบ่เขียวเลยค่ะบ่แดงเลย
เออ
ไฟมันเสียช่องนี้ ช่องทางขาเข้า ที่พร้อม
หนูค่ะ
นี่นี่ นี่บัตรประชาชนอะไรมา
เอาบัตรไม่ได้เอามาค่ะ
สนีเลย มันบริลีเจ้าได้ไปสนีได้
มันก็สิบ่จักอีกแล้ววะคนถืออยู่ก็ช่างเขาใส่มันก็ตายหมู่
นางแฟนเจ้าเป็น แฟนเจ้าเป็นคนที่ไหน
มันหูมันสิเสียงดัง
กำลัง
ฮะ
ถ้าเราหูเราสิเสียง
เออ
เออ
โอ้อันใจเย็นๆนะเด็กได้เออค่อยๆออยเอส ออยเอส
เออ
ฟังฟังข้างหลังแม่หนู
ฟังนี่ดูดิบวมไหม
บวน
ลูกกันเหรอ
บวน
ตามัน
บวน
ยายไปไหนยายแต่เห็นแบบๆยายกลับแล้วบอก
ยายยายกลับแล้ว
อ๋อมาส่ง
ยายเดินกลับ
ยายเดินกลับ ฮะ เอิงกดไทย ก็ได้
เออนี่มีมีอยู่นี่หว่า
ฮะ เอไฟแดงตรงนี้อยากเสียบ่อยนะคะท่านผู้ชมขี่รถขี่เรือก็ระมัดระวังนะคะสี่แยก สี่แยกไฟแดง
เสียบ่อย
หน้าอำเภอค่ะ
เขาเขาก็ยังแปลกอยู่ว่าเขา
หน้าอำเภอนะคะ สี่แยกสี่แยกไฟแดงหน้าอำเภอนี่ไฟอยากเสียบ่อยค่ะ
เอาสวย
ต้องระมัดระวังมากนะคะอีสงสารเด็กนักเรียนค่ะวันจันทร์วันอังคารนี่
รถไปโรงเรียนนี่เนี่ยโอ้
โอ้ถ้าโดนเด็กน้อยยิ่งหนักนะตอนเช้านี่ สี่แยกนี่ แล้วนักเรียนเขาไปโรงเรียนด้วยวันจันทร์
เสียบ่อยเลย
อืมเสียบ่อย ถ้าเป็นไปได้เราเราเราจอดแล้วเราจูงข้ามเอาดีกว่าเนาะยังปลอดภัยกว่า นี่ค่ะสี่แยกไฟแดงตรงนี้เสียบ่อยค่ะ อันตราย อันตรายถ้าเสียตรงกับวันจันทร์วันอังคารที่เด็กน้อยโรงเรียน น่าจะอันตรายมากๆค่ะรถบางรถบางคันไม่ได้ชะลอเลยนะคะขี่นี่ ในอะไรจีเกียร์สนายนะถือโอเคเนี่ยเนาะเฮ้ยเนาะก็ถืออันนะบุญเจียสนายได้เร็วๆได้ นี่ถือว่า ขี่ช้าอยู่ค่ะบางคันนี่โอ้ไม่ชะลอเลยค่ะ อันตรายมากๆ โตหอยางก็เจาะขนาด เออสลกเลย อืม
ดุนะตอนที่มันตันไฟแดงบินทีดีอ่ะมีรถ